เปิดประตูสู่การเรียนรู้สุดสร้างสรรค์ เสริมศักยภาพให้ผู้เรียนได้อย่างไร้ขีดจำกัด ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีจาก Aksorn On-Learn ที่พร้อมสนับสนุนการสอนแบบ Active Learning ไปกับโรงเรียนไพโรจน์วิชชาลัย จังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนไพโรจน์วิชชาลัย ตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2546 เป็นโรงเรียนประเภทสามัญศึกษา เปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน กระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่น โล่ทองคำพระราชทาน และเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพมาตรฐานสากล มาดูไอเดียการสอนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรื่อง การบวก ลบ คูณ หารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละ โดยใช้ความรู้ ทักษะรวมถึงกระบวนการทางคณิตศาสตร์ ของโรงเรียนไพโรจน์วิชชาลัยกัน จุดประกายความคิด วอร์มเด็กๆให้พร้อมเรียนรู้ โดยครูตั้งคำถามเพื่อทบทวนความรู้เดิม เรื่องการบวก ลบ คูณ และหารเศษส่วน มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ก่อนให้นักเรียนเปิดอีบุ๊กช่วยกันระดมความคิด แก้ไขโจทย์ปัญหาจากหน้าหน่วย
แสดงว่าตอนนี้เราเห็นตัวเลขใช่ไหมครับ ตัวเลขคือพ่อต้องการทำไร่นาสวนผสมบนที่ดิน
เข้าสู่บทเรียนแบบเข้มข้น ครูอธิบายเนื้อหา โดยใช้คลิปอักษรเรียนสรุป ระหว่างนี้ครูคอยตรวจสอบความเข้าใจเด็กเป็นระยะ หลังคลิปจบแล้ว ครูเพิ่มเติมรายละเอียดเพื่อช่วยให้เข้าใจมากขึ้น
จัดการทำในวงเล็บก่อน ซึ่งบังเอิญในวงเล็บเป็นวิธีอะไรครับ วิธีบวก พอเป็นวิธีบวก เราจะต้องนำเศษส่วนทั้งสองตัวมาบวกกัน
จากนั้นให้เด็กๆพัฒนาทักษะทางคณิตศาสตร์ให้เต็มขั้น ผ่านการฝึกฝนจนกว่าจะคล่อง ไปกับโจทย์ที่มีหลากหลายรูปแบบ เพียงคลิกหมุดคำถามในอีบุ๊ก เสริมความเข้าใจให้ชัดเจนไปอีกขั้น ด้วยสื่อซิมูเลชันพาเด็กๆเรียนรู้ผ่านแบบจำลองที่สามารถปรับแต่งได้ พร้อมเห็นผลลัพธ์แบบเรียลไทม์ ในขั้นนี้ ครูหาตัวแทนนักเรียนออกมาสรุปเนื้อหาทั้งหมดหน้าชั้นเรียน ตามความเข้าใจว่ามีกระบวนการและวิธีหาคำตอบอย่างไร โดยครูคอยช่วยแนะนำ ต่อมาครูตั้งโจทย์ก่อนสุ่มเลขที่นักเรียน 2-3 คน ให้ช่วยกันระบุขั้นตอนในการหาคำตอบ และเพื่อตรวจสอบความเข้าใจอีกครั้ง โดยสามารถชมคลิปสรุปความรู้ ขยายความเข้าใจเพิ่มเติม ไปพร้อมๆกันได้ เข้าสู่ช่วงท้ายของคาบเรียน ครูสร้างงานมอบหมายให้เด็กๆทำแบบฝึกหัด เพื่อประเมินว่านักเรียนแต่ละคนมีความเข้าใจและผลคะแนนผ่านเกณฑ์หรือไม่
โรงเรียนได้มีนโยบายเกี่ยวกับการนำสื่อดิจิทัลมาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน เช่นในรายวิชาของคณิตศาสตร์นะครับ ก็คือได้นำ Aksorn On-Learn เข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอนทำให้เด็กสนใจในการที่จะอยากจะเรียนมากยิ่งขึ้น เด็กมีความกระตือรือร้น เด็กมีความรับผิดชอบ บางคนอาจจะมีการไปเตรียมตัวมาก่อน รู้ว่าในคาบต่อไปจะเรียนเรื่องอะไร ด้วยทุกคนมีเครื่องมือสื่อสารที่ทันสมัยเทคโนโลยีเปลี่ยนไปนะครับ สามารถที่จะทำให้เด็กๆรับความรู้ข่าวสาร หรือเปิดโลกกว้างได้มากกว่าเดิมสำหรับ 3 คำที่จะมอบให้นะครับ ก็คือใช้ดีจริงครับ ใช้แล้วเกิดผลจริง สะดวกสบายจริง และเด็กสนใจในสิ่งที่เขาต้องการที่จะศึกษาหาความรู้ มีความรู้ที่หลากหลาย มีแพลตฟอร์มที่น่าสนใจตื่นเต้นในการเรียนรู้แต่ละบทที่มีอะไรที่แปลกใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อักษรพาครูเตรียมพร้อมจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน บูรณาการการเรียนรู้ด้วยสื่อดิจิทัล เกิดเป็นห้องเรียน Active Learning เพื่อมุ่งไปสู่สมรรถนะ ผ่านสื่อและนวัตกรรมที่พร้อมใช้สำหรับครูไทยทั้งประเทศ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่